เดี๋ยววันนี้ เรามาตำปลากินกันนะครับ
บีบไปลง เอาลงมาคืนไหมเออเอาว่าพูด เออ ใส่สอนกันด้วย อันนี้ไปใช้น้ำบ่เอาอยู่ไหมบ่ มันจะเอาอีก มันมาตายอยู่บนคอให้ว่างให้แปลนไว้ เอามันสอนกันมันสูงกว่าดอกไฟดีไปเลย บีไปไหม
เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ก็จะไปกิน ไป
พาน้องยูมาเที่ยวนานะนี่ เดี๋ยวไปย่างปลากันปะ
มาทำอะไรอ่ะ
ย่างปลา สีสวยนะ ปลาจากหนองเลยนี่พี่น้องปลายังปลาตา
ปลาสลิด
ปลาสลิด จากหนองเลยนี่พี่น้อง ตาแล้วลง
เอาขึ้นมาจากหนองอยู่นี่ตัว มันไม่เอามาจากหนองปลาเดี๋ยวมาจากทึ่งโคกเอาจากหนองเจ้าเสีย เอาไปนี่ก็เอาหัว เพื่อมันปีนข้างหัวใส่
พี่น้อง ยังไงยูยู เป็นยังไงลูก เดี๋ยวรอปลาก่อนนะ เย็นไหม
เย็นไหม
ดูหน้าแดงอ่องต้องเลยพี่น้องเอ้ย มันร้อนใช่ไหมเฮ้ยมันร้อนน่ะ
ต้องมีพัดลมส่วนตัวได้อยู่บ่
ตึกแห่เบ้า
บอก ไก่สุกเด้อตาเนาะ เบิ่งพี่น้องพาดเบิ่งพี่น้องสีเหลืองหุยหุยอยู่ เบิ่งพี่น้อง เอาย่ายมาพร้อม มาเกือบหมดเฮียนพี่น้อง
กี้ปลา
กี้ปลา
แต่ว่า
เนี่ยเพิ่นก็กิน
กี้เอาหัวปลา
ไอ้เยอะๆไอ้เยอะๆไอ้เยอะจะมากินปลาใช่ไหมนี่ตาเท่าทำให้น่ะ ไปกินเยอะๆเลยแข่งกับอาวิทนะ คุณพี่น้อง ตาเฮ็ดให้ นั่งทาน ปลาย่างปลา ทั้งยายทั้งหลานจนหลับพี่น้องเอ้ย
จนหลับนี่จ้ะ
หน้าแดงอ่องตองอยู่
มันถึงแดด
มา ดึงไอ้นี่มันออกก่อน แง่งมัน
น้องยูกินนมแทนนะคะ
น้องยูกินนมแทน พอกินปลาปิ้ง
ปิ้งปลาปลายังก่อตา
ปลาสลิด
ปลาสลิดพี่น้องที่ปิ้งให้เมื่อราคานี่เออ
ดูเนื้อมัน
เอาใส่น้ำปลาอย่างอ้วน
เขาใส่เกลือแล้วบ่ใส่ก็ได้
มันมาละเกลือละใส่บ่หลาย
มันบ่เทียบ
เออน้องยูบอกว่าน้องยูจะกินปลากินไม่ได้ลูก
แซ่บบ่
ครับ ไอ้ก้างเป็นเหมือนว่า
ก้างมันเล็กๆกินได้เคี้ยวๆได้หมด
เฮ้ยกินจาน
เอามากินน้ำกันไหมนะ
ปลามันสดๆอ่ะ
มันหวานไง
เนื้อมันหวาน
ไหน เอาเนื้อดูนี่
ผู้ลางคนเขากินทั้งเกล็ดได้แซ่บ
นี่ ตาแล้วย่างตาแล้วตึกไห่ย่างไห่พร้อมนี่พี่น้องนี่ มันหวานนะ
อยู่กินไม่ได้อยู่กินนมลูก
นี่ ยายก็กินแล้วล่ะอีแม่เพิ่นกินแล้วก็กินกับตำบักทั่วกับเพิ่นปิ้งปลาแบบรวดเร็วของเราโยนเขากองไฟเลยพี่น้อง
กองไฟเผาเอาเกลียดขี้ตม เกลียดขี้เถ้า
แซ่บบ่
อร่อยป่ะ
อยู่กินได้ไหม
กินไม่ได้
อยู่กินนม
ปลา อืม อืม
ใช่เอาข้ามเขามากูปั้นกินกัน
อยากกิน
ทำไรกระแตกน้ำละสู่เห็นมากระเดย เป็นตากล้องตากล้องก็อยากกินนะเอาน้ำปลาใส่ก่อนจากหน่อยนึง
แม่
เก็มร้อย
นี่พี่น้องระดับ
ระดับ
คอยแล้วต้องกินแบบนี้
ทั้งกิน
อร่อยมากเลย
อยู่เหลียวเบิ่งน้ำเลย
น้องยูบอกเหลือให้มั่งนะ
เดี๋ยวไว้ให้ตัวหนึ่งนะ
เล็มเกลี้ยงไปแล้วตัวนึง
อร่อยนะ หอม
สุดยอดป่ะ
หอมปลาหอมน้ำปลาแบบ
แต่หัวมัน ดู
เนื้อมันสดๆเนื้อมันใสนะ
ปลาเป็นมาจากสาใหม่ๆนะ
แซ่บ
เอาหน่อย
เอาน้ำปลาแก้มตากับน้ำปลา ปลากด เรียนล้วนอยู่นี่น้ำปลาขวดเดียว
มันน้ำปลาก็อร่อยอ่ะ
มันหวาน
มันมีเกลือโรยอยู่
เขามีเกลือโรยอยู่
เคาะมันหน่อยแซ่บมันหน่อย
กินข้าวมีไงมันกันเนาะ
เอาไปเลย
เอาไปให้ตาตัวนึง
มีตั้งหลายตัวไหม
ได้เต็มกับคู่คุณนี่พี่น้อง
เครื่อง
ย่างเครื่องกับคู่ย่างกินสองใหม่พ่อเพราะว่าผู้ย่างค่อนเหลือเกิน ถูกใจแม่ป้า
สุดยอดเลยว่ะ
น้องยู
ยูกินนมค่ะ
หัวตะตื่นนอนพี่น้องค่ะน้องยู ให้ยายเอานมให้กินก่อนคุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ
มานอนทง
มานอนทง บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เริ่มพัดซอยวอย
บิ๊กไอก็อยากกินกับเขากันดิ
คึมแล้ว
มีไอก็มานะ
แต่
เอาเนื้อปลาให้ลูกกินด้วยมีไออยากกินอยู่
มันไม่ค่อยกินหรอก
อันเนี้ยเนี่ยอย่ามากินในมือเลย
อุ้ยแมงวันดัง
ของชอบแมงวัน
แซ่บ
แซ่บจนหมดเกลี้ยงเลยวะเฮ้ย
มาอีกไหมอ้วน
วอแล้ว ไม่เอามาเลยนะพอละแค่นี้
ขอบอกลามาอีกไม่อ้วน
มาสิมาตือกินอีกบ่
อ๋อ มาดิ
มากินไม่ได้มาตึกนะ
คุณนวลจะเอามาอีกไหมวะ ดูเนื้อมันแหน่
เนี่ย อร่อย
อร่อย
พี่น้องจ๋าท่านนี่แหละเนาะค่ะเนาะ พาลูกพาเต่ามาเล่นหน้าซื่อๆดอกไม่อยากผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่าหาให้กิน
ทำละ
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
อืม ยังไม่อิ่มเลยครับ ยังไม่อิ่มเลยครับ